จาก Enrich Fogger กรุงเทพนะครับตอนนี้ผมจะมาสาธิตเครื่อง Superfog นะครับเราเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับก่อนอื่นเราต้องเอาท่อเสริมเข้าไปนะครับท่อที่มี4รูเสริมตรงนี้แล้วก็ขันประแจให้แน่นนะครับขันให้แน่นอย่าให้มีรูนะครับแล้วก็ ตอนเราจะเริ่มทำนะฮะเราต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ ถ่านก้อนใหญ่ ถ่านก้อนใหญ่2ก้อนนะครับ ถ่านก้อนใหญ่2ก้อนพอใส่ถ่านเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ อันนี้เติมเบนซิน95หรือแก๊สโซฮอล์95เพียวๆนะครับอันนี้ 1.3 ลิตรเราจะเติมสักครึ่งลิตรก็ได้นะครับหรือว่าลิตรหนึ่งก็ได้นะครับเท่าที่เราใช้ตัวนี้คือถัง ดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงอันนี้6ลิตรนะฮะแต่เวลาเราจะใช้เราก็ใช้เท่าที่เราจำเป็นสมมติเราใช้3ลิตรก็เติม3ลิตรนะครับพยายามอย่าเก็บไว้เยอะอันนี้ดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงประมาณ50ส่วนต่อ1ส่วนของน้ำยาฆ่ายุงนะครับโอเคขั้นตอนการสตาร์ทนะครับก็ก่อนอื่นแล้วก็กดปุ่มนี้หน่อยนะครับ กดเสร็จปุ๊บก็บิดจากน้อยไปหามาก นะครับแล้วก็ลองปั๊มสัก2ทีนะฮะ พอปั๊มเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็เปิด มันเหมือนกับโช้คอัพเราก็เปิดจากเครื่องหมายมากน้อยไปหามากเพื่อเปิดให้น้ำมันเข้านะครับแล้วเราก็สตาร์ท1 2 3ไปสุดๆนะครับสัก3ทีเครื่องก็จะติด นึนนะครับพอติดปุ๊บนะครับแล้วก็เปิดวาล์วน้ำยาเคมี นะฮะแล้วก็เปิดพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บวาล์วน้ำยาเคมีมันก็จะไหลมาตามท่อ นะครับมาเจอกับความร้อนตรงนี้นะครับที่ปลายท่อมันก็จะพ่นออกไปเป็นหมอกควัน แล้วเราก็สามารถพ่นได้เลยสมมติเราพ่นสัก20 นาทีเสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะหยุดนะครับเราต้องปิดวาล์วน้ำยาเคมีก่อนนะฮะดีเซลตรงนี้นะครับ ปิดพอปิดปุ๊บสัก30 วินาทีควันก็จะหมด นะฮะเราต้องรอมันปิดตรงนี้ก่อนถ้าเราไม่ปิดดีเซลมันก็จะไหลมาเรื่อย นะครับเราต้องปิดตรงนี้ก่อนพอปิดเสร็จปุ๊บควันหมดนะฮะ30 วินาที เราก็กดปุ่ม แดงกดปึ๊กเครื่องก็จะดับ แล้วเราก็หมุนจากเครื่องหมายมากมาหาน้อย นะครับแล้วเราก็เปิดวาล์ว ให้มันระบายนิดนึงให้มันสู้ออกมานิดนึง นะฮะก็มีแค่นี้เอง ครับจบการสาธิตนะครับจาก Enrich Fogger ประเทศไทย 024397289 ขอบคุณครับ